หากพูดถึงความแก่เชื่อว่าใครหลายๆคนคงไม่อยากเจอสักเท่าไหร่ สุขศึกษาน่ารู้วันนี้เลยนำ7อาหารที่จะช่วยชะลอวัยมาฝากทุกคนครับ ซึ่ง7อย่างที่ว่านั้นมีดังนี้ 1. ผักสลัดน้ำ ผักสลัดน้ำหรือที่เราเรียกว่า watercress ใบของผักสลัดน้ำมีคุณค่าทางอาหารมากมาย เป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยแคลเซียม โพแทสเซียม แมงกานีส ฟอสฟอรัส และวิตามินต่างๆ เช่น วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน B และวิตามิน B2 และสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งการที่ watercress อุดมไปด้วยวิตามิน A และวิตามิน C และสารต้านอนุมูลอิสระ เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยป้องกันและชะลอการเกิดริ้วรอยที่ทำให้เกิดการแก่ก่อนวัยอันควร นอกจากนี้ watercress ยังทำหน้าที่เปรียบเสมือนผิวหนังชั้นในที่ทำหน้าที่ป้องกันเชื้อโรคต่างๆที่จะเข้ามา อีกทั้งยังช่วยในการเพิ่มการไหลเวียนและดูดซึมของแร่ธาตุต่างๆให้แก่เซลล์ในร่างกาย เป็นผลทำให้ผิวของเรามีออกซิเจนเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ 2. พริกหยวกแดง พริกหยวกแดงอุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระที่มีชื่อว่าแคโรทีนอยด์ หากพูดถึงแคโรทีนหรือแคโรทีนอยด์จะพบว่าสารชนิดนี้พบในพืชที่มีสีเหลืองส้มแดงเช่นแครอทฟักทอง และในพริกหยวกแดงก็มีสารนี้เช่นกันครับ สารแคโรทีนอยด์มีประสิทธิภาพในการช่วยลดอาการบวมแดงหรือการอักเสบของแผล และช่วยป้องกันผิวจากการโดนแสงแดด ตลอดจนมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมต่างๆครับ 3. มะละกอ มะละกอเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยประโยชน์มากมาย อย่างที่เรารู้กันว่ามะละกอช่วยในเรื่องของการขับถ่าย แต่นอกจากนั้นแล้วมะละกอยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่ช่วยให้ผิวหนังมีความยืดหยุ่นและช่วยลดริ้วรอยต่างๆบนผิวอีกด้วย อีกทั้งมะละกอยังมีสารต้านอนุมูลอิสระและช่วยชะลอความแก่ ดังนั้นการกินมะละกอหรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของมะละกอจึงช่วยให้ผิวของคุณสว่างกระจ่างใส เนื่องจากมะละกอมีสรรพคุณช่วยผลัดเซลล์ที่ตายแล้วนั่นเองครับ 4. บรอกโคลี บรอกโคลีมีสารที่ช่วยลดการอักเสบและมีสารอาหารที่ช่วยชะลอความแก่ก่อนวัย ได้แก่วิตามินซี วิตามินเค ไฟเบอร์ โฟเลต แคลเซียม และสารลูทีน แร่ธาตุเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายชะลอความแก่ก่อนวัย โดยเฉพาะวิตามินซีที่มีส่วนช่วยในการสร้างเสริมคอลลาเจนให้แก่ร่างกาย ซึ่งคอลลาเจนนี้จะทำให้ผิวหนังมีความแข็งแรงและมีความยืดหยุ่นครับ 5. ถั่ว โดยเฉพาะอัลมอนด์เป็นแหล่งอุดมไปด้วยวิตามินอ ีที่ช่วยป้องกันและซ่อมแซมเนื้อเยื่อของผิวหนัง ช่วยให้ผิวหนังเกิดความชุ่มชื้นและปกป้องผิวจากแสงแดด นอกจากประโยชน์เหล่านี้แล้ว ถั่วยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจได้อีกด้วยครับ 6. อะโวคาโด อะโวคาโดเป็นผลไม้สารพัดประโยชน์ อะโวคาโดมีสรรพคุณช่วยให้ผิวนุ่มเรียบเนียน อะโวคาโดอุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินอ ี วิตามินเค วิตามิน A และโพแทสเซียม วิตามิน A ในอะโวคาโดช่วยในการผลัดเซลล์ที่ตายแล้ว ทำให้ผิวกระจ่างใส นอกจากนั้นในอะโวคาโดยังมีสารแคโรทีนอยด์ที่ช่วยปกป้องสารพิษและอันตรายจากแสงแดด และยังช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งผิวหนังได้อีกด้วยครับ และ 7. ทับทิม ทับทิมเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย ทับทิมช่วยปกป้องร่างกายจากสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนทำลายร่างกายให้แก่ก่อนวัย ในทับทิมมีสารพูนิลาคาจิน เป็นสารที่ช่วยรักษาคอลลาเจนของผิวให้คงอยู่ และนอกจากนั้นยังช่วยลดไขมันในเลือด ลดความดันโลหิตสูง และช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้อีกด้วยครับ และที่สำคัญก่อนจะรับประทานทั้ง 7 อย่างนี้ควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ และใครที่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ด้วยนะครับ และหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้สุขศึกษาน่ารู้ด้วยนะครับ